แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้แชร์มาว่าป้าส่งประกันสังคมมา 24 ปียังได้บำนาญเพียงแค่ 2,580 บาท ถือว่าดีมากแล้วนะครับ นี่ได้ 3,000 บาทยังจะบ่นอีก คิดเป็นปีสิได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้มาแชร์มาจากคลิปวิดีโอนะครับที่ส่งประกันสังคม 500 บาทนะครับ ส่งมา 22 ปีได้บำนาญ 3,050 บาทนะครับ กี่ปีถึงจะคุ้มมาดูกันอะไรแบบนี้นะครับ คนนี้ก็เลยแชร์มาว่า ป้าเองนะครับ หมายถึงตัวเขาเองอ่ะได้บำนาญแค่ 2,580 บาท ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ นี่ 3,000 จะบ่นอีกคิดเป็นปีสี่เท่าไหร่ อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ ประกันสังคมเขาทำถูกแล้วจ้ะ นะครับ แต่ละคนมี ตัวเลขอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เวลาไปยื่นประกันสังคมนั่นแหละคือตัวเลขแท้จริงที่เราจะได้ ซึ่งแต่ละคนได้ไม่เท่ากันหรอก แต่แน่นอนว่า นะครับ บางคนได้น้อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการส่งมาตรา 39 แล้วก็ใช้วิธีการคิดแบบ 60 เดือนสุดท้ายล่าสุดเฉลี่ยเนี่ยนะครับ มันทำให้บำนาญได้น้อยลงจริงๆ ซึ่งอันนั้นน่ะมันก็ เป็นการเอาเปรียบเขาเหมือนกันนะครับ ให้มองในแง่ของถ้าได้บำนาญน้อยๆพันกว่าบาท หรือพัน กว่าบาทพันปลายๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการส่งมาตรา 39 มันก็เอาเปรียบเขา เพราะว่า ก่อนหน้านี้เขาอาจจะส่งมาตรา 33 มาตลอดแล้วก็ส่งมาเยอะนะครับ แต่มาให้คิดแค่ 60 เดือนสุดท้ายของมาตรา 39 ก็ไม่ถูกนักนะครับ เพราะนั้นการปรับใหม่เนี่ยนะครับ ตัวสูตรแคร์ในปีหน้านะครับ ปี 69 นะครับ ก็จะมีการปรับสูตรแคร์ซึ่งให้มันเหมาะสมกว่าเดิมนั่นเองนะครับทำให้คนที่ได้รับบำนาญน้อยนะครับ ก็จะถูกปรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้น นะส่วนจะได้มากได้น้อยด้วยสูตรใหม่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฐานเฉลี่ยของแต่ละคนที่ส่งมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ยันสิ้นสุด ว่าส่งมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลองแชร์กันเข้ามาดูว่าทุกคนมีความเห็นเป็นประการใด คือไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก เพราะว่าแต่ละคนมีตัวเลขไม่เหมือนกัน แต่ตัวเลขจริงอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับประกันสังคมแหละ ขึ้นอยู่กับที่เราส่งไปนั่นแหละ ว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ บางคน 3,000 พอ บางคน 3,000 ไม่พอ 5,000 ยังไม่พออะไรเงี้ย นะครับ แต่แน่นอนสรุปสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราพึงระลึกก็คือ เรา ในฐานะคนที่เกษียณเนี่ยนะ อย่าไปหวังพึ่งในส่วนของเงินบำนาญประกันสังคม นะครับ ทั้งหมดนะอย่าแบบหวังพึ่งเอาเป็น ตัว ตัวหลักของชีวิตในยามเกษียณเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันไม่พอ นะเพราะนั้นแล้วเราจะทำไงอ่ะก็ นะครับใครที่ยังไม่เกษียณยังมีเวลาอีกหลายสิบปีก็เก็บหอมรอมริบของตัวเองของแต่ละท่านไว้เพื่อยามแก่ชราจะได้ มั่นคงนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกทีนะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือ ฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลดแนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บนะครับ สรุปข้อมูลการขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู